ความเดิมจากตอนที่แล้ว สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เรากลับมาอีกครั้งกับการเปิดกาชา 8 ปี part ที่ 2 นะฮะ ก็ part ที่แล้วคุ้ม นะ คุ้มมากแล้ว แต่ไอ้ภาค Z ตอนช่วงท้ายของคลิปเราเนี่ย มันแปลกๆไปหน่อย มันเล่นพลังพิศวาสพิศวงกับเรานะครับ รอบแรกมันทำให้เราตายใจ รอบ 2 มันทำให้เราตายแล้วนะครับ เพราะว่าโดคังเฟสกูหายไปเลย เปิดประมาณ 7 รอบได้มั้งใช่ไหมไอ้เหี้ย หายไปจากสารบัญประมาณ 6 รอบ 6 มันติดกคังเฟสไม่ออก ทั้งที่ว่าหน้าตู้ LR โคตรเยอะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรายังพร้อมลุยต่อนะฮะเขาอาจจะให้เราตายใจตายด้านก็ได้ แต่ว่า พอเรามาเปิดใน part นี้อาจจะออก ก็ได้ ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเราไป ลุยกันเลยนะฮะ ไม่อยากลงลึกกับตู้ภาคคือไอจะบอกว่าไอช่วงที่ 2 ของคลิปที่แล้วอะมันลงลึก ลึกมาก แล้วมันลึกแบบว่าดกคังเฟสไม่มีอ่ะเหมือนขุดไม่เจอแร่อ่ะ ผมแค่อยากแบบเปิดแบบลึกๆ แต่มันยังเจอดกคังเฟสที่ผมต้องการอยู่บ้างไง ไม่เอาแบบเมื่อกี้ที่แบบว่ากูเปิดแล้วกูไม่เจออะไรเลยอย่างนั้นนะไม่เอานะมันรู้สึกแบบ ขาดอะไรไปบางอย่าง <laughs> มันขาดสิ่งอะไรไปบางอย่างนะฮะโอเคไปเราไปลุยกันต่อกับภาค Z นะครับ จริงๆตู้ภาค Z นี่ผมก็ โอ้โหตัวปลดทางก็เยอะแยะเนี่ยแกมมาคูเลอร์เนี่ยซีเซอร์ยังไม่เอานะมาเนี่ย7 ปียังไม่ปลดเลย7 ปีหาอีก6 ปีลุงไปแล้ว5 ปีลุงไปแล้วเวอร์ไวเบโต้ปลดแค่1ทางเป็นไปได้นะอยากได้เวอร์ไวเบโต้มากเพราะว่าปีนี้มีสิทธิ์ที่ว่าเบโต้เวอร์ไวจะได้ EZA พร้อมกับบูฮังนะครับเบต้าเนี่ยก็ประมาณ 90% ดังนั้นเนี่ย นะเพื่อนนะ ขอเถอะครับ ออกดกคังเฟสให้เราหน่อยเราไปลุยกันเลยครับผมไปชึบ แต่น่าจะมีคนที่หนักกว่าผมบ้างแบบเปิดดอกคังเฟสหายไปเลยมันก็คงจะมีอยู่บ้างเนาะ เบเกต้ามาแล้วฮะ Come on man Come on bro เฮ้ยโหบอยบอลวันดาไปเลยนี่แหละ สิ่งที่กูต้องการเบเกโต้บูด้วยครับ ถ้ากับว่าเบเกต้ากำนันกูอดได้ไปแล้วจังหวะนี้ เพราะว่าเป็น LR แน่นอนซึ่ง LR ในตู้มีกี่ตัวโคตรเยอะ ลุ้นเหมือนได้ลุ้นอ่ะมันได้ลุ้นแต่เหมือนไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่เพราะว่า LR ในตู้แม่งโคตรเยอะถ้าเป็นตู้อื่น LR มันไม่ได้เยอะขนาดนี้ มา ตื้อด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 ื้อร้องเพลงรอนะ8 ปี เองเป็นใคร ไม่ใช่มึง นี่แหละกูได้ปลดทางกับเขาสักทีโอ้โหก๊อต7 ปีหายไปนานเพื่อนเจอกันแล้ว สักทีนะเพื่อนนะ ได้ปลดทางสักทีหนึ่งฮะ ไป นี่แหละเนี่ยอยากได้อย่างนี้แหละอยากได้แบบระหว่างทางออกอะไรให้มันชื่นใจหน่อยไม่ใช่แม่งไม่ออกอะไรเลย เงียบเป็นป่าช้าเลยนะครับ8ไอ้ทุย7 ปีก๊อตปลด1ทางนะครับผมสุดยอดไปลุยกันต่อ 7ปีก๊อตมาแล้ว8ปีภาค Z ก็ต้องมาปะ อุ้ยโอ้รอบนี้มาอยู่17 18แล้วก็บิวนะฮะเป็นการฟิวเป็นการ combo ที่สวยงาม ลุยกันเลยครับผม คือจริงๆอยากคาดหวังเซนโออ่ะผมอยากคาดหวังเซนโอโคตรๆเลยจะได้แบบไม่ต้องลุ้นเยอะมันขี้เกียจมานั่งลุ้นกดทีละตัวแม่งเสียวชิบหาย มา8ปีครับผมขอร้องผมจะได้ไปผมจะได้หยุด8ปี8ปีขอร้อง8ปีอยากได้แบบนั่นแหละโอ้โห yes yeah yeah มาแล้วเว้ย ด้วยพลังของพี่น้อง Android 17 18 และก็บิวนะครับทำให้เราได้สิ่งนี้ไงเป็นการเปิดรอบนี้แม่งจริง รอบนี้เหมือนมันพัก cooldown ดวงอะแล้วรอบนี้ดวงมันกลับมาแล้วอะ7ปีเสร็จปุ๊บ8ปีต่อเลยครับประติดประต่อกันมากเลยมันตีต่อมันตีทีเดียวโอ้โหนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละฟรีเซอร์ผมทีนี้เราก็จะเหลือเพชร360เพชรอยากปลดทางจังเลย นี่ไงคนเรามันก็โลกนะ แต่ตัวมันน่าปวดทางมากเกมมันทำให้แบบว่าตัวแม่งน่าปวดทางให้คนแม่งเปิดเพิ่มหากันนี่แหละ มันต้องปวดทางหาคีไงประเด็นนะแม่งเอ้ย นะเราจะเปิดกันต่อนะครับ ผมคิดว่า part 2ผมอาจจะไม่ลงลึกมากเพราะผมจะลุย part 1หาคางตูด้วยแล้วก็อยากปลดทางตัว8ปี คือตอนนี้ mission ผม complete แล้วเว้ยก็คือได้8ปีทั้งคู่แหละอย่างละตัวหนึ่ง นะครับ แต่ผมก็คาดหวังอยากปลดทางหา critical ใส่ให้พวกเขาเหมือนกันสักหนึ่งทางกำลังดีนะครับสักตัวหนึ่งก็ได้หนึ่งทางให้ภาค Z หรือภาค GT ก็ได้นะ โอเคมาฟิวปะเฮ้ยฟิวด้วยเหรอ นึกว่าไม่ฟิวซะแล้วนะครับมานี่อันนี้ถือว่ามามาก3 multi กูมาหมดเลยเป็นโดคังเฟสบ่นไปเยอะไงโดคังเฟสหายนี่มาแล้ว3รอบติดตัวอะไรครับ Fake Out มาถึงก็เอาเลยเหรอ สรุปว่ากลายเป็นโกจิต้า5ปีนะครับเราดาวลุงไปแล้วครับไม่เป็นไรครับผมถือว่ามาให้หายคิดถึงนะ เก็บไว้เท่ด้วยเก็บไว้สะสม art ได้อยู่ โอ้โห double Fake Out ต้อง8ปีแล้วไหม7ปีสวย2เส้นทางนะครับนี่มัน combo package ภาคซูเปอร์โบลี่ movie ซูเปอร์โบลี่นี่หว่า5ปีซูเปอร์โบลี่7ปีซูเปอร์โบลี่แล้วมาแบบแอนิเมชัน Fake Out เหมือนกันด้วยนะโอ้โหแพ็คคู่จริงๆฮะ แพ็คคู่แบบ movie ซูเปอร์โบลี่เลยอะแพ็กเกจใหม่อะ2ทางเอ้ยกำไรแล้ว กำไรจัดๆแล้วได้7ปี2ทาง7ปี GT นี่ก็ดาวลุงนี่ครับผมนี่ฟินเลย ผมนี่ฟินเลยครับ5ปีบวก7ปีเป็น combo ที่ผมคิดว่าคนเล่นใหม่ต้องชอบแน่ๆอยู่ในทีมเดียวกันได้ครับลิงก์ด้วยกันได้ดีด้วย ผมขอเปิด ตู้ ภาค Z ต่อแล้วกัน นะครับเพราะผมชอบภาค Z ผมอยากได้ปลดทางภาค Z ก็คือเนี่ยได้คนละลูปพอดีแล้วนะตู้ละลูปจบทุกอย่าง นะครับ888เพชรนี้ก็จบตรงนี้แล้วกันถือว่าเป็นเลข8888ไงเลข88888ก็ว่ามันถึงดวงดีขนาดนี้ เลขมันเป็นมงคลต่อ8ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจมา ปิดท้ายตู้ละลูปเลยครับมันเหลือคนละ150เพชร ประมาณ300เพชรพอดีครับปูทั้งตัว support โอเคโอเคข้าม ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับมากันเต็ม <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ โอเคครับไปต่อฮะ มีแบบแอนิเมชันมิติโรเซ่ไหม มิติโรเซ่อะไรเงี้ยมิติโรเซ่หรือไม่ก็เซนโออะไรเงี้ย แอนิเมชันเทพๆอะ แอนิเมชันเทพๆในเกมนี้เวลาเปิดกาชาก็คือจะมีแบบมิติโรเซ่เซนโอแล้วก็แอนิเมชันท่านวิสย้อนเวลานะครับ ถ้าใครเห็นก็ถือเป็นบุญตานะเพราะว่าแอนิเมชันพวกนั้นอ่ะเป็นแอนิเมชันในการการันตีได้ตัวใหม่เลยไอตัวที่มันยืนอยู่ตรงตู้เลยอ่ะนั่นแหละ คือมันจะมีค่าต่อการมองเห็นมากเลย มันจะมีค่ามากที่เราจะได้เห็นมันอ่ะมันเป็นอะไรที่เราควรจะได้เห็นมัน แล้วเราจะมีความสุขนะครับแบบว่า ถ้าเรารู้จักสิ่งนั้นน่ะเราจะมีความสุขได้ไม่ยากเลยแบบรู้จักแบบโลเซ่อ่ะนะฮะทำไมมันดูเปิดเยอะแปลกๆโอเคทั้งอีกแล้วเหรอสองมันติดเลยนะ ไปครับ อีกมันติ แล้วเดี๋ยวไปมันติฟรีแล้วเดี๋ยวไป GT ต่อโอเค นี่ไงมาแล้วซาตานคีบูมีลุ้นเว้ยปวดทาง ปวดทางมา นี่คือแบบโลกมากนะอยากปลดทางแล้ว อยากปลดทางจริง ผมกะเปิดให้หมดแล้วตู้ part แรกไอ้888เพชรเนี่ย เดี๋ยวค่อยหาเพชรเพิ่มจากกิจกรรมนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวฟาร์มไว้รอเวอร์ไวเลยทีเดียว มา คุณเป็นใครฮะ คนที่เกมเลือกมาจากแอนิเมชันเมื่อกี้คุณคือใคร ซาตานคีบู โอ้6 ปีว่ะ <laughs> ลุงไปแล้ว <laughs> ได้บูเหลืองด้วย ก็รอ EZA แล้วกันนะเพื่อนนะ6 ปีเบต้านะเราค่อยว่ากันทีหลังฮะ เอาไว้ตอนไหนได้ EZA เราค่อยมาคุยกันนะ โอเค ไป มันตีฟรี สำหรับภาค Z ก็จะคงต้องจบลงตรงนี้นะครับ มันตีรอบนี้จะได้อะไรไหมโอ้3หน่อครับผม3หน่อนักรบชาวโลกครับ Give it to me เลยฮะ ลุ้นเซนโอทุกรอบนะอยากลุ้นเซนโอมากเลยแม่งเซนโอหาย มา เอาหน่อยเว้ย สุดท้ายเว้ยสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายต้องออก8 ปี เมื่อกี้8 ปีเบต้า8 ปี GT เบต้าสีแดงยืนอยู่ เฮ้ยจ้ะ ฮึบๆมาทำตัวให้ดีเข้าไว้ ลุ้นดีใจไงฮึบ มา 8ปี8ปีปลดทาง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 เพิ่ม ปลดทางอัพคีให้บอลเกงกีหน่อยเดี๋ยวบอลเกงกีไม่แรงนะบอลเกงกีไม่แรงตีไม่เข้าเพื่อน มึงอีกแล้วอ่ะโอ้โหหยุดก่อนแบบว่า8ปีเหรอน่าจะเอา8ปีน่าอยากได้8ปีเหรอแล้วก็โผล่มาชู5มือชู5นิ้วไม่ใช่5มือ หยุดก่อน เบรกแม่งเบรกกูเลยเบต้า6ปีแม่งเบรกกูโอ้โห ไม่เอ้ย double เลย double 6ปีเบจิต้าเลยเนี่ย แล้วคือได้มันตีฟรีไปแลกเหรียญไม่ได้ <laughs> สะสมได้อย่างเดียว สะสมทั้งร่าง TUR แล้วก็ร่าง SR แล้วกันนะ <laughs> อย่างเงี้ย เพราะ art ร่าง TUR นี่ก็ เราไม่ค่อยจะได้เห็นบ่อยนะ art แบบนี้นะ ครับ ได้เวลากลับสู่รากเหง้าความเจริญรุ่งเรืองของเราในการเปิดกาชานะครับเพราะตู้นี้มันให้ของผมดีมากเลยจริง แต่รอบเนี้ยในคลิปเนี้ยมันจะให้ดีเหมือนตอนคลิปครั้งก่อนหรือเปล่ามาลองดูฮะ โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำทั้งอุ้มไม้ก็มาฮะ นี่ผมเห็นทั้งอุ้มไม้ ผมเห็นแอนิเมชันแทบทุกอย่างแล้วยกเว้นแอนิเมชันเทพก็คือการการันตีตัวใหม่อ่ะพวกท่านวิสย้อนเวลาโรเซ่แล้วก็ เซนโอนะครับ ส่วนแอนิเมชันทั้งหมดที่เหลือคือเห็นหมดแล้วอ่ะ ขึ้นเต่ายาวก็เห็นไปแล้ว ยังไงครับตัวอะไรครับผมแกมมาทูได้ไหมอยากได้แกมมาทูมาเพิ่มเล่นกับแกมมาวันไม่เคยมีแกมมาทูใน ID เลย มาแกมมาทูต้องมาแล้วครับ อุลตร้าแมนเซโร่ต้องมาแล้วอุลตร้าแมนเซโร่ นะ นั่นแหละได้ปลดทางแล้ววู้ฮู้ วู้ฮู้ปลดทางแล้วเทพแล้วมึงทีนี้แหละบอลเกงกี่ GT กูเทพแล้วเว้ย ID หลักด้วยมึงโอ้โห yes go let's go ไปภาค Z ต่อไหม คือผมพอใจกับหนึ่งทางแล้วอ่ะผมอยากไปภาค Z แล้วอ่ะผมอยากปลดทางภาค Z ด้วยอ่ะ <laughs> ผมอยากไปแล้วอ่ะ ผมไม่อยากเปิดแล้วอ่ะผมขอไปภาค Z แล้วกันนะ แกมาทูกูช่างหัวแล้วเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังแล้วกันเดี๋ยวตู้ทันมาตะมันก็กลับมา <laughs> ไปกูปลดกูหนีภาค Z แล้วกูไปภาค Z แล้วกูได้ปลดทาง GT แล้ว โอ้โห คิดว่า แม่งออกเฉยเลย ไม่คาดหวัง What the fuck ยำฉาบินเดียวฟิวชั่นเฮ้ย เฮ้ย ยำฉาบินเดียวฟิวชั่น นี่เป็นเบต้าที่ปลอมตัวมาหรือเปล่าครับ ยำฉาบินเดียวฟิวชั่นก็มาแอนิเมชั่นหายเนี่ย กูว่าแอนิเมชั่นนี้แม่งเท่สุดแล้ว คูเลอร์เวลบายปลดหนึ่งทาง let's go ของดีจัดๆเรามาแบบเต็มสูบเรามาแบบ full power อ่ะปีเนี้ย ผมมาแบบ full power จริงปีนี้ผมบอกเลยผม full power มาก ตัวแรกก็เป็นคูเลอร์ ไอตอนเปิดครั้งแรกของ8ปีผมได้คูเลอร์นี่แหละแล้วก็นี่คูเลอร์ปลดหนึ่งทางเลยครับ แล้วคูเลอร์ปลดทางเท่ากับปลดความเทพแล้วผมบอกเลย คูเลอร์ปลดทางเหมือนได้ปลดความเทพเพิ่มขึ้นอ่ะปลดคีเพิ่มแม่งแบบสบายแล้วตอนเนี้ยเหมือนกับพวก8ปีเลยไอพวกตัวละครอย่างเงี้ยมันต้องพึ่ง critical เพื่อรีดให้แม่งตัวแม่งไปไกลไง อย่างคูลเลอร์อย่างพวกอะไรอย่างเงี้ยต้องการคีนะครับ ปิกโลเป็นเดี่ยวมึงจะฟิวชั่นไหมเนี่ย กูเริ่มหวาดระแวงแล้ว แม่งคือใครจะเป็นเดี่ยวก็ฟิวชั่นได้หมดแล้วอย่าไปฉาบินเดี่ยวฟิวชั่นเจ้าสื่อบินเดี่ยวก็ฟิวชั่นอะไรเงี้ยกูเริ่มแบบคิดมากแล้วเปิดจนหลอนแล้วเนี่ย มา รอบนี้เหมือนจะไม่ให้แล้วนะครับ คูลเลอร์3ตัวติด โอเคไป ข้ามเลย จะได้คลิป15นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะได้จบประมาณช่วง10นาที up นะครับนี่เปิดแบบเสียเพชรสุดท้ายแล้วครับผมนี่ไง3หน่อมาแล้ว3เกลือฮะ นะภาค Z 8ปีครับ ผมอยากปลดทางมากๆจะได้ปลดคนละ1ทางคู่ไปเลยมันจะสุดยอดมากเลยนะ สุดยอดมากๆจริง เอ้ยแอบได้ปลดทางข้างตู้แทนไม่เป็นไรดีอยู่ ฮะโกเทงกับพิโกโลครับ ไม่รู้ว่าตัวมันจะเก่งขนาดไหนนะโกฮังภาคโบแจ็คโอเค ไป น่าจะหมดแล้ว ตัวเมื่อกี้แหละที่เราได้มา3 SR การันตี4 SR โอเค สวยเลยสวยเลย แล้วก็มันติฟรีนะครับ เปิดแบบเปิดไม่ยั้งจริง แต่ว่าเราหมดแล้วเราหมดตูดแล้ว เบต้าคูริลิน เบจีต้า ฟิวเปล่า เหมือนจะไม่ฟิวฮะโอเคไม่ฟิวครับผม บางทีก็เล่นตัวหน่อยนะแต่ถือว่าการเปิด8ปีครั้งนี้ผมได้ฟิวชั่นเบต้าบ่อยมากนะปกติพี่แกเขาจะแบบซึนๆหน่อยอ่ะบินมาก็ไม่ฟิวอ่ะแบบเมื่อกี้แต่รอบนี้เราได้ฟิวชั่นกับเขาบ่อยมาก แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราได้ฟิวกับเขาอ่ะเขาไม่ค่อยบินมา <laughs> มันจะเป็นแอนิเมชันฟิวชั่นให้เลยอ่ะ <laughs> โอเค ไปครับ18ฟ้าฮะเดี๋ยวเรามีตั๋วให้เปิดเพิ่มอยู่เนาะแล้วเราจะเปิดตั๋วแล้วก็จะจบคลิปกันแหละ ถือว่ากำไรระดับมหาศาลเลยครับ888เพชรได้ขนาดนี้แบบโอ้ผมยิ้มแล้วผมได้7ปีลุงตัวนึงอ่ะ7ปี GT ลุง7ปีก๊อตบท2เส้นทางที่ผมแบบเล่น 55% ค้างมาตลอดปีอ่ะ ผมเล่น7ปีก๊อตค้าง 55% ตลอดทั้งปีเลย ได้ปลดทางเพิ่มคงแบบหายากกันบ้างอะเนาะโอเคเอ้ย โอ้ GT ได้เปิดอยู่ด้วยนะเนี่ย เราเอา GT กันละกันไป เปิดประเดิมให้ GT ของเขาไปก่อนนะครับ ผมไม่คาดหวังอะไรเยอะแล้วแต่แม่งก็ให้เราตลอดเลย <laughs> โอ้มันเอาเรื่องจัดโอ้โห2เส้นทาง8ปีไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยน้ำตากูจะไหลแล้วนะ น้ำตากูจะไหลแล้วเพื่อนโอ้กูได้ปลด2ทาง8ปีเป็นไปไม่ได้ นี่คือความจริงปะเนี่ย โอ้มันออกรัวๆเลยอ่ะ <laughs> มันออกไป GT 8ปีมันรักผมขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย สุดยอดครับ มีคนหมั่นไส้กูได้นอน1,000,000%ไม่หมั่นไส้ก็บ้าแล้วมึงดูดิอะไรมันจะขนาดนั่นไอ้คู่นี้แม่งออกมึงเป็นหนึ่งในหน้าตู้ป่ะวะคู่หู17 18อันนี้เนี่ย โอ้โห8ปี2เส้นทางครับผม ตั๋วฟรีแม่งก็ออกอ่ะ มันออกยันตั๋วฟรีเลยอ่ะดูดิออกแบบออกปั๊บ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 โบบะโบบะแบบเหมือนมึงไม่ใช่ตัวหน้าตู้อ่ะเหมือนมึงตัวข้างตู้มากกว่าปกติตัวข้างตู้มันจะออกบ่อยกว่าตัวหน้าตู้ไงอันนี้แบบออกแบบไม่เกรงใจใครเลยอ่ะไปครับภาค Z เห็นตัวอย่างไหม เราได้เซนโอเลยนะ เมื่อกี้ได้เซนโอ complete แล้วครับ ตัวอย่างเมื่อกี้มันทำให้เราได้เห็นแล้วว่าเซนโอก็มีอยู่จริง นะเซนโอมันมีอยู่จริงเว้ย8ปีภาค Z เลียนแบบเมื่อกี้ได้ไหมอ่ะ <laughs> เลียนแบบแอนิเมชันเมื่อกี้ได้ปะอยากได้มาก แค่นี้ก็คุ้มเลยครับ8ปี Z ไม่ต้องปวดทางก็ได้ครับมาขนาดนี้คือกูได้ GT 2ทางแม่งขนาดไหนแล้วครับผมโอ้โหนี่ถือว่าเวอร์มากแล้วฮะเวอร์แบบเวอร์มากแล้ว1ทางก็เวอร์แล้วอันนี้มันแถมให้ผมอีก2ทาง เหลือจะเชื่อเลยกับดวงของผมที่มันดีขนาดนี้เวอร์ไวกูเน่าปะเนี่ย เบต้าคูลินเจ้าเสือครับรอบนี้สุดท้ายนะฮะ สุดท้ายนะเบต้า เหมือนจะไม่ฟิลครับ ฟิลครับผมแล้วยังไงครับแล้วจะเป็นใครครับผมนี่คือดกคังเฟสสุดท้ายแล้วนะดกคังเฟสสุดท้ายของเราครับเพราะจะเป็นกาชา8ปี part แรกที่ผมไม่เปิดเลยนะนี่คือสุดยอดแล้วแกมมาวันปลดทางสวยได้อยู่เป็นการจากลาที่สวยงามครับจากลาด้วยซูเปอร์ฮีโร่ครับ ได้อยู่ สวยแล้วแต่ว่าแกมมาทูเราหาย แกมมาทูนี่ผมคิดอยู่จะแลกดีไหมแต่อาจจะไม่แลกมันคงไม่คุ้มเหรียญแดงเท่าไหร่นะเราจะคงไปเปิดตู้ฮานาบาตะมากกว่าลุ้นตรงนั้นได้อยู่ครับ แกมมาวันปลดทางสวยเลยครับเรียบร้อยนี่แหละ นี่แหละ สุดยอดเลยครับผม เราแบบ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่ามันจะสุดยอดได้ขนาดนี้ เราจะเปิดตัวอีกให้หมดเลยแล้วกันเนาะโอเคจะได้จบเรื่องไม่ต้องมีอะไรค้างคาให้มันคาใจเนาะทุกคนไปอุ๊ย สี่ตัวอย่างนี้เอส What the fuck ท่านผู้ชม What the fuck ซิงเกิลมันก็ยังจะมาให้เราว่ะ ตอนนี้ผมกำลังคาดหวังเซนโอบนหัวมากๆเฮ้ยไม่มีไม่เป็นไรลุ้นต่อได้อยู่ <laughs> มันมีลุ้นต่อข้างในอีกบางทีไม่ออกเซนโอก็ออกตัวใหม่ได้ครับ เวโตบูด้วยมึงโอ้โหคือแบบมันจะเอาให้ได้อะซิงเกิลมันยังออกอะคิดดูดิดวงกูแม่งแบบเกินไปละ โอ้โหได้ god แถมด้วยครับดีแค่ไหนนี่มันไม่ใช่6ปีเบต้าคุณ โอ้ดีแค่ไหนแล้วกูเปิดซิงเกิลแล้วแบบไม่ใช่ตัวที่แบบว่าดาวลุงอ่ะ ดีแค่ไหนแล้วครับแล้ว god ผมไป 90% เรียบร้อยจังหวะนี้ฮะโอเคเจนใหม่ครั้งหน้านะครับเราจะรีบปั่นเลยทีเดียวสำหรับ8ปีเอาล่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับสำหรับการเปิดกาชา8ปีครั้งนี้เนาะก็ยังไงก็แล้วแต่โชคดีแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเลยครับผมบ๊ายบายครับ